วาเลนไทน์ปีนี้สาวๆ อยากได้อะไรเป็นของขวัญกันบ้าง ลองคอมเมนต์บอกกันนะ อังเชื่อว่าหลายคนนะก็อาจจะอยากได้ดอกไม้ ช็อกโกแลต หรือว่าของแบรนด์เนมต่างๆ ใช่ไหม เชื่อว่าหลายคนน่าจะเป็นแบบนั้น แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าการที่เราจะแสดงความรักต่อกันเนี่ย มันมีอีกหลายๆ option นอกเหนือไปจากการให้ของขวัญ อันนี้เขาเรียกว่าภาษารักค่ะ สามารถไป search อ่านเพิ่มได้นะ ภาษารักก็มี 5 แบบด้วยกันนะคะ อังเคยทำคลิปไปแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้จะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมเผื่อเป็นไอเดียในการไปออกเดทกับคู่รักในวันวาเลนไทน์นะคะ อย่างแรกเลยเป็นสิ่งที่อังชอบมากๆด้วยก็คือการมาใช้เวลาดีๆ ร่วมกัน ให้เวลากับกันและกันแบบ 100% เวลาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราไม่ได้โดน distract ไปจากโซเชียลมีเดียว่าจากอะไรรอบๆข้าง เราอยู่ด้วยกันแบบให้ความสำคัญกับคนตรงหน้าเต็มที่ 100% อันที่ 2 หลายคนอาจจะชอบการแบบ skinship อะการสัมผัส จับมือ ถูกอดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นการแสดงความรักรูปแบบหนึ่งนะคะ อันที่ 3 ก็คือการพูดคำชื่นชม การบอกรัก หลายๆคนก็ชอบแบบนี้นะ อันที่ 4 คือเรื่องของการบริการ บางคู่เนี่ยก็อาจจะชอบการทำอาหารให้ การไปรับไปส่ง อันนี้คือการแสดงออกความรักรูปแบบหนึ่ง อันที่ 5 ก็คือเรื่องของขวัญที่เราพูดกันไปตั้งแต่ตอนต้น ทีนี้เราก็ต้องรู้นะว่าคู่ของเราเนี่ยมีภาษารักแบบไหน และเราก็ต้องรู้ด้วยว่าตัวเราเองเนี่ยมีภาษารักแบบไหน มันตรงกันหรือเปล่า คือมันไม่จำเป็นต้องตรงกันนะ เพียงแต่ว่าให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่แบบนี้มันคือการแสดงความรักของเขา คือบางคู่ก็อาจจะไม่ได้มีของขวัญให้กันและกัน อันนี้อังว่ามันไม่ได้มีอะไรผิดอะไรถูกนะ แต่ก็นั่นแหละความรักเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ทำให้โลกสดใสขึ้น ทำให้เรามีพลัง มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปในแต่ละวัน แต่สำหรับคนที่เป็นสาวโสดก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าเรายังมีความรักอยู่รอบๆตัว แค่เราใช้ชีวิตให้ช้าลง แล้วก็สังเกตมันให้มากขึ้นค่ะ